โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ของ Octane นะครับก็ในคลิปที่แล้วนะครับมีคนคอมเมนต์นะครับว่าทำไม Resource Pack ถึงใช้เป็น หนึ่งจุดสิบหก ใช้ หนึ่งจุดสิบหก เล่นเหรอ แล้วแร่ที่ที่ใช้น่ะมันเป็นหนึ่งของ หนึ่งจุดสิบหก นะอะไรก็แล้วแต่นะครับคือจริงๆแล้วมันคือ Resource Pack มันเป็น Resource Pack นะครับมันคือ Resource Pack ที่มีชื่อว่าเห็นป่ะข้างบนเนี้ยเดี๋ยวผมซูมให้เนี่ย หนึ่งจุดสิบหก พี วี พี คือผมเอา resource ของ หนึ่งจุดสิบหก นะมาดัดแปลงแล้วก็มาเล่นใน หนึ่งจุดสิบสอง นะครับก็เพื่อให้คลิปนี้มันมันกระจ่างนะก็คือผมไม่ได้ใช้ตัวเกม หนึ่งจุดสิบหก แล้วก็จริงๆมันเป็นแร่ของ diamond นะครับไม่ใช่แร่ของ Netherite นะครับซึ่งผมรู้แล้วนะว่าแร่ Netherite เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรทำยังไงครับยังไงผมเข้าใจแล้วนะครับฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะเล่นเป็น resource pack แบบปกติแล้วกันนะที่เอาเป็นปกติก็ได้นะครับก็จะได้ง่ายๆหน่อยแล้วกันครับในคลิปที่แล้วครับมีคนบอกว่าผมเนี่ยสามารถซื้อ kit ได้นะครับไอ้ kit เนี่ยผมจะต้องเล่นและเก็บตังค์คือที่ผมเก็บตังค์เนี่ยผมต้องไปฆ่าคนใช่ไหมอะไรอย่างงี้ซึ่งอันนี้ผมไปฆ่ามาก็ได้ประมาณ สองพันแปดร้อย ก็คือที่ผมทำคลิปมาทั้งหมดก็เนี่ยแหละน่าจะเป็น coin ที่ผมได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองซื้อกันดีกว่าซึ่งวิธีการอัพคือเราต้องอัพแบบว่าทีละนิดให้เต็มนะครับเราจะไม่สามารถอัพข้ามนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่แค่ tool ปกตินะครับคือ stone tools นะครับผมจำเป็นที่ต้องอัพต้องอัพก็คืออัพเรียงมาแล้วพออัพ stone เต็มเราถึงจะมาอัพ iron iron tool ได้นะครับก็จะเป็น diamond แล้วมันก็จะมี kit แปลกๆมากมายเลยซึ่งมันจำเป็นที่จะต้องมีตังค์นะครับผมมีตังค์อยู่แค่ สองพัน นะครับผมไม่สามารถซื้อได้นะครับฉะนั้นก็ทำให้คลิปนี้ผมก็จะอัพตรงนี้ให้เต็มนะครับผมก็จะกดคลิกอัพไปเลยนะครับจะ confirm ไป พอเราอัพไปเงินมันก็จะหายไปนะครับตอนนี้ผม unlock นะครับมี efficiency นะครับผมขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มีแครอทให้เป็นห้าโอเคในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าเข้าห้องกันดีกว่าไปลุยโอเคครับผมทุกคนครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเหลือเวลาอีกสี่สิบแปดวินะครับต้องบอกไว้เลยว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเลยนะครับเป็นช่วงที่ต้องทำงาน final แล้วก็ช่วงสอบออนไลน์นะครับแล้วก็หาที่ฝึกงานคือก็จะมีคนบอกว่าเนี่ยฝึกงานอะไรมันเป็นโควิดเออคือมัน work from home ได้ครับคือผมสามารถฝึกแบบออนไลน์ได้นะครับผมก็ทำให้มันอาจจะไม่ได้แบบว่าประสบการณ์โดยตรงแต่มันทำให้ผ่านก็ถือว่าโอเคอยู่ก็อยากจะฝึกงานแบบจริงๆนั่นแหละแต่ผมยังหาที่ฝึกงานไม่ได้ฉะนั้นช่วงนี้ผมก็จะไม่ค่อยว่างแล้วก็จะลงคลิปน้อยบ้างถ้าวันละสองคลิปนี่ถือว่าน้อยไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่แต่เมื่อก่อนคือไม่น้อยกว่าก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะพยายามมาทำคลิปลงนะครับโอ้เกมนี้เป็นเกมที่ดีมากนะครับเพราะว่ามีคนทั้งหมดสี่สิบคนกันเลยทีเดียวไปเริ่มกันเลยโอเคคู่มาถึงปุ๊บเราให้มาเลยนี่ครับโอ้มี shears ให้ด้วยนะครับโอ้สุดยอดไปเลยโอเคเดี๋ยวผมขอเอา shears มาไว้ตรงนี้ดีกว่าโอเคเราจะเริ่มเล่นกันแล้วนะครับอยู่ใน UHC randomizer นะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆโอเคในคลิปนี้ผมก็จะลองดูซิว่าอะไรคือ End City นะครับก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า End City นั้นคือสิ่งของที่ทุบแล้วเราได้ของดีเลยนะครับโดยเราไม่จำเป็นที่จะต้องอ่าไปหาแร่นะครับคือมันจะมันจะได้เลยอ่ะคือแบบขุดปุ๊บได้เลยอะไรเงี้ยนะฮะเรามาดูอันนี้มันได้อะไร so easy โอเคมีคนบอกว่าเป็น dirt หรือเปล่าเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะเดี๋ยว dirt มันได้ wood ไม่ใช่หรอโอ้แป๊บนึงนะบอกมีคนบอก so easy มัน easy ได้ยังไงวะอ้าวมีคนบอก full ไอ มันมันขิงเยอะมากครับอย่างจริงๆขิงโคตรเยอะขิงแบบเยอะโคตรๆเดี๋ยวขอดูอันนี้หน่อยสิ อันนี้เราดูสิโอ้หญ้าเหรอเดี๋ยวนะ หญ้ามันจะได้อะไรอะทุกคนขอเวลาไม่นาน Strapping no นี่อะไรเอ่ยอ๋อนี่เป็นเหมือนเป็นบล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้โห ไม้ birch เดี๋ยวไม้ birch นี่อะไรวะ ไม้ birch ผมขุดไปแล้ว no no ไม้ birch ผมขุดไปแล้วโอเคเดี๋ยวผมขอดู dirt dirt ที่ dirt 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 เป็นควอตเอ่อเป็นควอตนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้จะเก็บของโอเคดูดิควอตได้อะไรควอตได้ อ๋ออะไรก็ไม่รู้โอเคเดี๋ยวขอดูก่อน โอ้ เป็นบล็อกอะไรไม่รู้เดี๋ยวหนึ่งนะฮะมีคนบอกอะไรหรือเปล่าครับ what wood บอก dirt นะครับโอ้โหโอเคโอเคอันนี้ล่ะได้อะไรโอ้เกมนี้จะเป็นเกมที่ดีหรือเปล่าเรามารอดูกันก่อนโอ้เมลอนขุดนี่โอ้ปลาโหได้ปลาบ่อยมากเลยดูซิดอกไม้สีเหลืองดอกไม้สีเหลืองได้อะไรดอกไม้สีเหลืองได้บล็อกนี้บล็อกอันนี้ขุดเป็นอันนี้อันนี้เป็นเป็นอะไรอันนี้เป็นอ๋อทำไมวะทำไมได้แต่อันนี้วะ โอ้โอ้ soul sand sapling wool Oh my gosh มันไม่ค่อยดีแล้วทุกคนบอกเลยมันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยวะเราทำไมเรารู้สึกเราได้ของแย่มากเลยวะไม่เข้าใจมากๆไม่เข้าใจโคตรๆโอเคตรงนี้ลงไปไม่ได้นะครับลองดู dirt ดิ โอ้ dirt คือนี้ นี่ เอาละไม่น่า trolling anvil โอ้มีคนโทรครับเอ้ย enchantment table นะครับ sand คือ enchantment table นะครับผมง่ายๆเลยแล้วก็ดอกไม้สีเหลืองเป็น sand เดี๋ยวนะมันวูดมัน loop ครับไอของนี้เอา loop <laughs> โอเคถือว่าไม่ได้แย่ครับถือว่าใช้ได้อยู่ Diamond Block โอเคเราได้มาแล้วครับสิ่งหนึ่งนี่ครับสิ่งแรกคืออ่าน่าจะเป็นของดีนะโอเคเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้เอ้ยเดี๋ยวไก่โอ้ไก่ดูสิเราได้ไก่อะไรโอ้เป็น river river เป็นบล็อกนี้เอ่อแล้วก็ เราลองดูนี้ทุกคนมันต้องได้มันต้องได้บ้างแหละนี่อะไรเป็น friend ไม่ใช่ เป็นอะไรก็ไม่รู้โอเคเดี๋ยวผมขอคุยก่อน โอ้ท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหโอ้โหมันไม่ใช่ Entity นะครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเนี่ยถือว่าโอเคครับอันนี้อย่างแรกละที่คิดว่าน่าจะดูดี ดูดีดูดีน่าจะดูดี โอเคใช้ได้อยู่เป็นของที่คิดว่าอยู่ใน ผมคิดว่ามันอยู่ในในนี่นะ Blacksmith นะก็คือในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวเราจะไปหานี่เลยแล้วก็จะทำการขุด ขอมาหนึ่งนะครับจะขอขุดตรงนี้ไปก่อน หนึ่ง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 ต้องเก็บก่อนต้องเก็บก่อนโอเคยี่สิบอันถือว่าใช้ได้อยู่ ขอขอขอมีคนถามว่าผม jitter click ไหมผม jitter นะครับ jitter แค่วางบล็อกนะครับไม่ได้ jitter แบบไม่ได้ jitter ยังไงอะเฮ้ยเดี๋ยวมันได้สมุดด้วยเหรอไม่ได้เนาะไม่ได้ jitter แบบเอาไว้บวกอะไรอย่างเงี้ยแบบสู้กับคนผมไม่ได้ไม่ได้ jitter แต่ผมจะ jitter เฉพาะตอนที่ผมวางบล็อกเฉยๆแค่นั้นเองดูซิมี diamond เปล่าไม่มีนะครับมีเอ้ยมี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  diamond ยี่สิบเอ็ด ถือว่าใช้ได้อยู่สิ่งต่อไปนะครับที่เราต้องหาก็คือเลเวลนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเลเวลเนี่ยมันจะลำบากโอเคเราดูซิว่า diamond diamond โอเคโอ้นี่เหล็กคือเยอะมากนะครับโอเคเราจะทิ้งไปทิ้ง โอเค ดาบเนี่ยไม่ไม่จำเป็นทิ้งไปเลย คนครับ ตอนนี้ผมคิดว่าผมได้นอตมา โอ้ snowball นี่ Heart of Sea นะครับ เราได้เพชรมาแล้วครับ ยี่สิบเก้า เม็ดนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ เดี๋ยวผมขอทำเป็นไอ้นี่เลยแล้วกัน ชุดเพชรไว้เลย เพื่อแบบเจอคนอะไรเงี้ย เฮ้ย เออ เดี๋ยวมันวิ่งตามเรานี่หว่า ไม่ได้ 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 งั้นเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ใช้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนวิ่งตามเรานะครับ เพราะว่าเรานั้นได้เพชรนะครับ โอ้ ได้ไม้คืนด้วยนะ ขอบคุณมากเลย ตอนนี้ก็พิมพ์กันแบบยับมากๆเลยนะ พิมพ์กันทั้งวี่ทั้งวัน พิมพ์กันไม่หยุดไม่หย่อน โอ้ ผมจะฟาร์มเคอีกนะ ผมจะฟาร์มเคอีก อ่า อยู่โน่น โอเค โอเค ทุกคนครับ ในเวลาขุดกันอีกรอบนึงแล้ว จริงๆตรงนี้ก็มีนะ แต่ว่าไอ้ตรงนั้น ไอ้ตัวนั้นมันอยู่ ผมไม่อยาก ไม่อยากจะไปเท่าไหร่ เนี่ย ผมก็ไม่บอกเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เอ้ย แหม มี Infinity นี่มันดีขึ้นจริงๆนะเนี่ย ผมอยากขอยศยูทูบเบอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะไปขอยศยูทูบเบอร์นะ เพื่อให้มันแบบดูมีพลังมากยิ่งขึ้น โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันดีกว่า ผมว่าการลงเหมืองน่าจะเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเราดูกันข้างบนหมดละ ดูข้างบนหมดละ เราจะไปลงเหมืองกัน เพราะลงเหมืองเนี่ยมันจะมีบล็อกที่เราไม่สามารถไอ้นี้ได้ แต่ว่าเราสามารถ craft บล็อกแล้วก็มาขุดได้นะ แต่ว่ามันจะ random จนเกินไป โอ้ทุกคนเราเจออะไร เดี๋ยวมาดูนี่สิ เราเจออะไรกันนี่ เราเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี หมู่บ้าน เอ็น พี ซี อะไรที่มัน drop ได้บ้างนะ อืม เอ้ย อันนี้ อันนี้น่าจะ ดูซิได้อะไร โอ้ how เฮ้ย what the fuck โอ้โห โอ้โห ทุกคน การ์ดพาร์ทอีท diamond block เรียบร้อยครับ ผมบอกมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเคครับทุกคน เราจะวิ่งหาอย่างอื่นกันต่อ เพราะว่าเราได้บอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเมื่อมีคนรู้หนึ่งคน เราก็จะให้บอกเลยนะครับ เราก็จะบอกกันทุกคนเลย โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอเค ทุกคน ผม ผมพอรู้แล้ว มา โอเค เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนครับ เราก็จะ enchant โอเค เราจะ enchant นะครับผม enchant กันนะครับ Fire Aspect Wait what เราจะทิ้ง knockback อีกแล้ว no โอเค แล้วก็ stick แล้วก็ diamond โอเค ผมว่ามันมีคนได้ End City แน่ๆเลยว่ะ เป็นหน้าที่ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ End City เนี่ยมันจะยากสำหรับเรามากๆ เอาง่ายๆคือเราสู้เท่าที่เราสู้ได้อะ โอเค สวยงาม เดี๋ยวขอเอาดาบเพชรก่อนครับ มันหกเลเวลเหรอ ผมขอดูได้หกเลเวล มัน มันได้ไฟก็ดีเลยดิ อีกสองนาที พี วี พี เปิด เดี๋ยวผมก็จะไล่ พี วี พี ไล่บวกนี่แหละแป๊บนึงนะ ขอเวลาก่อนนะ หกเวลนะ หกเวลใช่ไหม โอเค ลองมาดูสิ ผมไม่รู้ว่าดาบมัน มันจะได้ไฟจริงเหรอวะ มันไม่ใช่ไฟจริงๆนะ ทิ้งไป enchant แบบใช้เวลหนึ่งพอนะครับ โอเค จะ enchant แค่เวลหนึ่งพอ มันจะทำเป็นสองได้ไหม ผม ผมคิดว่าเดี๋ยวผมทำดาบ แล้วผมก็ไปไล่ฆ่าดีกว่า เพราะว่าน่าจะได้เวลดีกว่านะ โอเค เอาไงก็ตามครับ ยังไงก็ตาม เดี๋ยวเราจะลองดู อ่า sharpness โอเค สวยงาม แล้วเราก็ใส่รองเท้า โอ้ no รองเท้าเป็นไอ้นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะ โอ้ ข้างหน้าเรามีคนนี่ว่า เฮ้ย อะไร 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 อย่า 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 โอเค เดี๋ยวหนึ่งนะครับ แอปเปิ้ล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  โอเค เราต้องมี ultimate ไว้ ultimate ต้องมี ultimate ไว้ โอเค พอป่าวะ ดูดูก่อน โอเค พอครับ พอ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  ไอ้นั่นมันช่าง เย่มากเลยนะ มายุ่งกับ enchantment table เรา ซึ่งมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ขอวิ่งหาก่อนเลยแล้วกันทั้งนั้นก็ จริงๆจะ enchant ได้ไหมเอ้ยเฮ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 ้ย เดี๋ยว ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ เอ้า เวรกรรม เอ้กลายเป็นไอ้นี่เป็นซอมบี้ไปเฉยเลย เฮ้ย ไม่เอาดิ ไม่เอาดิ มาดิดิ มาดิ สวยงาม ดาบ sharpness โอเค diamond block ไม่จำเป็น เฮ้ย เดี๋ยว สมุดที่ของดี โอเค ได้หกเลเวลครับทุกคน มี enchantment ไหม ไม่มีนะครับ โอเค เราเอา enchantment ก่อน โอ้นี่แม่งเยอะเกินไปว่ะ ขอทิ้งแล้วกัน หนาวมากตอนนี้ เป่าไมค์ขออภัยนะครับ ถ้าเป่าไมค์ โอเค สมุด ไม่ดิ ไม่ดีดีแบบนี้ โอเค ต่อไปนึงนะครับ ขอเป็นรองเท้าใหม่ดีกว่า ไม่ดี โอ้ ไม่ดีเลย ไม่ดีครับ โอ้ แย่จังเลยนะ โอเคเราไม่เป็นไร สี่เลเวลด้วย โอ้ my god ก็หนึ่งนะ สี่เลเวลก็ ว้าว สี่เลเวลต้องขุดอีกแล้ว โอเค ไป ลุยครับทุกคน เดี๋ยว หนึ่ง ไปไหน ไปไหนแล้ว ไปไหน โอเค ไม่มีทอง no โอเค ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้อยู่ แต่ว่าหนึ่งมันมีสมุดด้วยนี่ มีอันวิวนี่นะ ไม่มีสมุดโอเค ตัวไหนมีสมุด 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 ตัวนี้ปะ มีน็อตอยู่นิดเดียวครับ ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ว่าหนึ่งเราไม่มี enchantment โอ้ where hello อย่าอย่าอย่า โอเคแก๊ปสอง เฟรมหัวหัวมาทำไมอ่ะเอาหัวมาทำไม โอเคนะครับเราจะเอาเป็น Protect สอง ว้าว yes ขอดูตัวอื่นใส่ซิตัวอื่นตัวอื่นตัวอื่น ผมว่าฆ่าคนแล้วเอาเลเวลนี่น่าจะง่ายสุดๆละมีคนตัวล่างอยู่ มีข้างล่างมีข้างล่างอยู่มีข้างล่างอยู่คนหนึ่ง จะไปฆ่าเขา โอเค โอเคครับ รองเท้าปึ๊บปึ๊บ สี่ โอเคผมต้องใช้อันนี้ด้วยนะครับเพราะว่านี่ มันจะได้คุ้มไหนๆก็ได้บวกแล้วจะบวกให้ครบครบสุดๆไปเลย เออตัวนี้มีเอ้ยเดี๋ยว คน no โอ้มี Ender Pearl โถเอ้ย มันได้คิวไปนะครับโอเคเราไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเลย ดูซิมีทองว่ะเฮ้ย no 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 สามคนสุดท้ายครับอีกคนหนึ่งฟูเหมือนกันโอเคสิ่งที่เราต้องไปเอานะครับก็คือเลเวล ใช่คือเลเวล ว้าว ว้าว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  โอ้โหชุด ชุดหนาโคตรเดี๋ยว ว้าว ตาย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  ไป ตายซะเพื่อน ฮ่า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  สวยงาม โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเราฆ่าไปหกคิวนะครับผมก็ถือว่าสนุกใช้ได้นะครับเกมนี้ไม่มี End City ให้แปลกตาสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าเราเรากระดึบได้ดีนะครับเรากระดึบได้ดีนะฮะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมกด subscribe ด้วยนะครับผมนานๆจะมาทีนะขออภัยด้วยก็เดี๋ยวไว้ผมไปขอยูทูบเบอร์มาได้เดี๋ยวผมก็จะมาเอามาอวดแล้วกันนะครับตอนนี้ผมยังไม่มียศขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ